ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่องแคทมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องมาเปิดท้าย ขายส้มนะครับสายน้ำผึ้งริมทางริมถนนนะครับ มื้อนี้นะครับทดลอง นะครับเป็นการทดลองเป็นการทดสอบครั้งแรกนะครับของทีมงานพรมแดงเข้าในการขายส้มสายน้ำผึ้งนั่นก็คือการเทนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับ นี่ครับผม เทให้เลือกนะครับในราคา นะครับ4 โล 100นะครับ อุปกรณ์ นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาของเขาก็คือเป็นท่อ PVC นะครับ นี่ ท่อ PVC อันนี้ไม่ได้ติดกาวนะครับก็คือสามารถถอดตรงข้อต่อนี้ได้ นี่ครับ กว้าง 80 เซน ยาว 1.20 เมตรนะครับมันก็จะพอดีกับท้ายรถกระบะเขาเลย นี่นะครับ ยาว 1.20 เมตร กว้างก็20 เซนนะครับ ท่อก็เป็นท่อ น่าจะนิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่ง
เลือกได้นะคะแม่
ได้ครับโลละ25เลือกเลย
ว่าจังไหมอ่ะคนแกงไปช่วย ได้จังไหน
สำหรับส้มมื้อนี้เขาใส่เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะครับเป็นส้มเบอร์2นะครับผม ส้มสายน้ำผึ้งฝางนะครับร้านที่เขาใส่มื้อนี้ก็ ร้านโชคพัชรีนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับอยู่ที่ตลาดเมืองทองอุดรนะครับ กะคอยมาเบิ่งกัน นะครับ เดี๋ยวจะ เฮ็ดเป็นคลิปให้เบิ่งอยู่นะครับว่าเราประสบความสำเร็จหรือบ่นะครับคอยไปเบิ่งในคลิปต่อไป นะครับคลิปนี้ก็อัปเดตร้านนะครับ มื้อนี้กับวันที่23เดือนมีนานะครับเป็นการทดลอง เททดลองกล่องลองเบิ่ง นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ที่เฮาเฮ็ดมาเนี่ยเป็นการใส่ถุงนะก็บ่ได้มีหยังติดขัดหยังนะครับก็ถือว่าขายดีนะครับแต่ว่าก็อยากทดลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเฮ็ดแบบลองเฮ็ดแบบนี้มันสิเป็นจั่งใด นะครับ อุปกรณ์ก็ยังหน่อยหน่อยสิ้นคือเก่านะครับมีโฮมมีตาซัง นะครับอาจจะเพิ่มตรงนี้ท่อ PVC อันนี้นะจิบ่แน่ใจว่ามันท่อจากนิ้ว นี่นะครับประมาณกำมือนึงนี่แหละ น่าจะ2 นิ้วหรือนิ้วครึ่งนะครับ ข้อต่อนี่เขาบ่ได้ทากาวบ่ได้ใส่กาวนะครับแบบสวมไว้ กว้าง80ยาว 1.20 เมตร นะครับก็จะพอดีเลย เอาครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ มาอัปเดตร้านให้พี่น้องเบิ้งนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ